นี้ในส่วนของสังขตธาตุมันไหลออกมาจากอวิชชาธาตุ เพราะฉะนั้นอวิชชามีตัวตนไหมเนี่ย แล้วทำไมมันไหลของพวกนี้ออกมาได้ เธอสังเกตไหมอวิชชาไม่มีตัวตนแต่มันไหลของพวกนี้ออกมาได้ นะไหลออกมาในรูปของอะไร จิตตธาตุ ไอเนี่ยธาตุประหลาด ธาตุประหลาด นะตอนนี้จิตตธาตุนี่ มันเป็นวิชาได้ไหม เป็นอวิชชาได้ไหม จิตตธาตุนี่คือมันเป็นวิชาก็ได้ เป็นอวิชชาก็ได้ นะพระพุทธเจ้านี่ ตอนแรกมีอวิชชาอยู่ไหม ใช่ไหมแต่พอไปนั่งใต้ต้นโพ12 ชั่วโมงปรากฏว่าเช้า ออกจากสมาธิมาปุ๊บจิตขาวเกลี้ยง สะอาดปราศจากอวิชชาเพราะฉะนั้น ความทุกข์พอจะตั้งสูตรว่าอย่างนี้ได้ว่าความทุกข์ ก็คือเกิดจากจิตบวก ได้ไหม จิตบวกกับอวิชชาได้ความทุกข์ออกมา ถูกไหม หรือถ้ายังไม่ทุกข์ก็พร้อมที่จะเป็นทุกข์ ได้เสมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นจิต ปกติแล้วมันเป็นอะไรอยู่ เป็นกลาง ปกติแล้วจิตเป็นกลางกลางอยู่ ถ้าเนี่ยวิชาเนี่ยมาพร้อมกับจิตหรือมาที่หลัง มาที่หลัง นะเพราะฉะนั้นมันยังมีคำใน พุทธภาษิต บอกว่า เด็กน้อย คลอดออกจากครรภ์มารดามานะจิตเป็นประภัสสรจิตเป็นประภัสสรนะ เพราะฉะนั้นจิตของเธอตอนแรกๆเนี่ยที่คลอดมาใหม่ๆเป็นประภัสสรคือมัน เรืองแสงสว่าง นะเรืองแสง นะ แต่เด็กน้อยนั้นยังไม่มีความรู้เรื่องเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เมื่อยังไม่มีความรู้นี้แต่จิตตรงนี้เป็นอะไรเป็นกลางๆอยู่ เสร็จแล้วเด็กคนนั้นเติบโตมาในอ้อมอกของพระอรหันต์หรือเติบโตมาในอ้อมอกของปุถุชน ก็พ่อแม่เราก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นี่ ไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้ดับทุกข์ ท่านก็สอนว่าอะไร แม่ของเธอ เธอเป็นลูกของฉัน นี่เสื้อของเธอนี่บ้านของเธอนี่อาหารของเธอทุกอย่างเราถูกสอนเรื่องของแล้วของใครของกู และถ้าใครมาแย่งของเธอ ไปฟ้องครู หรือไม่ก็ต้องแย่งคืนมาเพราะมันเป็นของของเธอถามว่าตอนเด็กมันเล็กๆเนี่ยเคยเห็นว่าเด็กเล็กๆมันเล่นกันอ่ะ ไอ้จานข้าวของไอ้เนี่ยไอ้นี่กินกินอยู่ดึงของไอ้นี่มา เอาดึงของกูไปกูก็ดึงของมึงมา มีปัญหาอะไรไหม ไม่มีไอ้นี่ผลักไอ้นั่นร้องไห้ สักพักวิ่งมาเล่นกันใหม่ พยาบาทกันไหม มันเป็นกลางๆอยู่มันไม่รู้จักมันยังไม่รู้จักอะไรเลย มันก็เลยเล่นกันต่อแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่โตขึ้นมาถ้ามึงต่อยกูอย่างนี้ สวนกลับไม่ว่ามึงกับกู เล่นกันไม่ได้ต่อไป เจอหน้ากันต้องมีเรื่องกันเห็นไหมที่มันโตมาถามว่าแล้วมันมาจากไหน เศร้าหมองแล้วเพราะมันถูก การอบรมสั่งสอนสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นพวกเราแต่ละคนมาจากแต่ละสภาพแวดล้อม เสร็จแล้วเข้ามาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ คือสภาพแวดล้อมแห่งธรรม นะเพราะฉะนั้นในความถูกสอนเคยชินของเดิมเนี่ยมันยังปรากฏอยู่ไหม ปรากฏอยู่ ความชอบความพอใจความไม่ชอบความนู่นนี่นั่นอนุสัย แต่พอมาที่นี่เราจะมาทำอะไร เราจะมากำจัด อวิชชาออกไป กำจัดมากกำจัดน้อยก็แล้วแต่ได้มากได้น้อยก็ไม่ว่าแต่ถ้าได้มาก จิต ที่ประกอบด้วย ใช่ไหม มันก็ได้ผลออกมาเป็นอะไร สุขก็ไม่เอาแล้ว หลุดพ้นออกมาได้ เพราะนี่ไงสุขและทุกข์มันอยู่ตรงนี้ ถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จิตประกอบด้วยวิชาจิตประกอบด้วยวิชาจิตธาตุเพราะฉะนั้น น้ำ ใช่ไหมเสร็จแล้วเธอเอาขี้ดินใส่ลงไป สกปรกยัง สกปรกแล้ว เพราะฉะนั้นเธอกรอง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 จนเหลือแต่น้ำใช่ไหม ก็เป็นจริงๆวิชาก็เป็นความรู้ก็คือไอ้วิชาเนี่ยเป็นตัวที่มันกรอง กรองจนกระทั่ง คือพูดง่ายๆว่าวิชาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตัวอะไร มันเป็นตัวกรองเฉยๆ กรองจนกระทั่งเหลือแต่ จิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลุดออกมาก็คือวิมุตติเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องกรอง RO เห็นไหม ผ่านไปไม่ได้ครึ่งหนึ่งถูกทิ้งออกมา ถูกเดนออกมาส่วนอีกครึ่งหนึ่ง ไหลออกมาที่เราใช้เผลอๆไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเพราะพระอาจารย์เคยชั่งแล้วเนี่ยไอ้น้ำที่ได้กับน้ำที่ทิ้งเนี่ยได้ประมาณสัก1ส่วนทิ้ง2ส่วนโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็จะเห็นว่าวิชาเนี่ยมันเป็นตัวกรอง